สวัสดีครับผมสวัสดีครับ EP นี้ก็ จะมาแบบมีสาระความรู้นิดนึงนะครับผม สำหรับพี่ๆที่เป็น นักสะสมพระเครื่องแล้วก็ จะว่าเป็นเซียนก็ได้นะครับผมหรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ครับผม EP นี้ก็มา ชมกันกับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่น4นะครับผมรุ่น4สร้าง ราวปีพุทธศักราช 2511 ถึง 2513 นะครับผม เหรียญรุ่น 4 มีทั้งหมด 5 บล็อกนะครับผม 5 บล็อกด้วยกันนะครับผม ก็เหรียญนี้จะเป็นบล็อกหน้าฝนหลังผดนะครับผม ก็สภาพน่ารักนะครับผมแต่ว่าพุทธคุณยังเต็มร้อยนะครับผม แล้วก็ยังมีบล็อกบาคีด บล็อกไม้ย้อยหลังผดนะครับผมบล็อกพศจุด แล้วก็บล็อก8เลื่อนนะครับผม ส่วนหลักการการดูการพิจารณานะครับผมเก๊แท้ เดี๋ยวยังไงจะมา ลงให้ชมอีก EP หน้านะครับผม ก็ ท่านใดมีก็ ใช้ได้ครับผมขึ้นคอได้สบายใจแขวนพระชั้นไม่ตายโหง วาจาสิทธิ์หลวงพ่อแดงท่านได้กล่าวไว้ครับผม ขอบคุณครับ EP นี้ครับผมสวัสดีครับ